นี่นะครับ ต้นดอกทองอุไร ตัวเริ่มยังไม่มาครับเพื่อนๆ มาบ้างแล้วปลาปลายนิดๆหน่อยๆครับ มาน้อยครับ นะครับ นู่นครับนู่นครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยชัด เวลาซูมอะ ไม่รู้เป็นอะไรครับเพื่อนๆน้ำผึ้งหยดใส่มั้ง <laughs> นี่ครับนี่ครับ บินมานี่แล้ว ครับ บินอยู่นั่นนะครับ นี่คราวนี้ก็ดูตอนมันบินไปครับ เพื่อนๆมันบินไปทางนี้เลยครับ บินไปตรงนี้เลย ทะลุช่องนี้ไปเลย ครับ เป็นฝั่งถนนอีกข้างหนึ่งนะคันคลองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อน ครับเพื่อน ถึงหลังแล้วโอ้ยายพอประมาณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เช้าวันที่ 17 เวลาประมาณ8 โมง 9 โมงฟ้าๆครับ เรามาดูตัวต้นดอกทองอุไรครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างผมนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ ต้นดอกทองอุไร ตัวเริ่มยังไม่มาครับเพื่อนๆ มาบ้างแล้วปลาปลายนิดๆหน่อยๆครับ มาน้อยครับ นะครับ นู่นครับนู่นครับ เห็นไหมครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยชัด เวลาซูมอะ ไม่รู้เป็นอะไรครับเพื่อนๆน้ำผึ้งหยดใส่มั้ง <laughs> นี่ครับนี่ครับ บินมานี่แล้ว ครับ บินอยู่นั่นนะครับ นี่คราวนี้ก็ดูตอนมันบินไปครับ เพื่อนๆมันบินไปทางนี้เลยครับ บินไปตรงนี้เลย ทะลุช่องนี้ไปเลย ครับ เป็นฝั่งถนนอีกข้างหนึ่งนะคันคลองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเพื่อน โดนหวยกินครับ วันนี้ก็เลยต้อง มาดูผึ้ง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ ตามตัวจากต้นดอกทองอุไร นี่นะครับ ผมตามตัวมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่ข้ามคลองมาแล้วก็นี่เป็นถนนนะครับ ถนน เลียบคันคลองครับ เราเข้ามาดู มุดอยู่นะครับเนี่ยมุดอยู่ เจอแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ครับอยู่จนแก่เลยเนี่ย หลังใหญ่นะครับ อยู่เตี้ยๆเลย เห็นไหมครับ ฟองน้ำ น่าจะดี ครับเดี๋ยวลองดูกัน ขอตัวทำครบก่อนนะครับ ครับเพื่อน ถึงหลังแล้วโอ้ยายพอประมาณครับ โหกำลังเต็มครับเพื่อนๆสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับกำลังเต็มเลย เดี๋ยว ขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆหลังโอเคครับ ครบดับบ่อยครับเพื่อน 3 แผ่นครับเพื่อน น้ำไม่สวยเลยครับ ไม่มีน้ำหยอดหลังด้วย เละหมดเลยครับ โอ้ ปาดแย่ครับหลังนี้ ครับเพื่อนๆ ไปแล้ว โอ้ย เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปสรุปกันที่บ้านนะ ขอตัวออกจากตรงนี้ก่อนครับ ครับเพื่อนๆ เสร็จสิ้นภารกิจ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรังผึ้งกัน อัปเดตตรงนี้แหละ จะได้เปลี่ยนถุงไปเลย นี่นะครับ น้ำผึ้ง ประมาณ 1 ขวดได้ครับ ประมาณนะ รังใหญ่จริง เกสรครับ เกสรก็สักประมาณ 3 ขีดได้ครับ นี่ครับ ตัวอ่อนโดะๆเลย สวยๆ นี่นะครับ ได้ประมาณสัก 3 โล 3 โลได้ครับเพื่อนๆ ตัวอ่อนประมาณ 3 โลได้ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ อันนี้มันยอดไม้นะครับเนี่ย ชายนอกยังขาวชายในเหลืองแต่ว่ายอดไม้ครับ ยังไม่ทันเป็นตัวดียังอ่อนอยู่ครับ ประมาณ3 โลฟ้าแล้วเกือบ4 โล ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปอื่นติดตามมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเดิน ขี่รถมาเจออีก สายหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสายนี้บินไปทางไหน นี่นะครับต้นดอกทองอุไร บินจากต้นดอกทองอุไรครับ ไปนี่เลย ไปทางนี้ครับ บินเลียดๆต่ำๆไป เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึง นู่นนะครับเสาไฟฟ้าต้นนั้น เห็นไหมครับ จับแนว ก็ ถ้าอยู่กลางทุ่งนาก็ประมาณ เดี๋ยว ประมาณนู้นนะครับป่านั้นนะครับ ป่าข้างหลังนั้นนะ จะอยู่ข้างหมู่บ้านครับแต่ว่าค่อนข้างรกนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เพื่อนตอนนี้ก็ถึงกลางคะนาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเสาไฟฟ้าต้นเมื่อกี้นี้ที่ผมชี้ให้ดูที่เพื่อนๆดูอ่ะ ก็จะบินเลียดไปทางนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินตามคะนาไปเลย ไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันใกล้ๆนะครับ ว่าจะเจอไหม เพื่อน เราจะเดินไปยังไงเนี่ย ขอยืนดูตัวนะครับว่ามันบินเข้าทางไหน นะครับ ต้องบินเข้าทางนี้แล้วครับ ยังไม่เห็นนะครับ อาจจะเป็นซอยนู้นก็ได้ครับ เพื่อนๆ ไม่รู้ได้ครับ เราต้องไปดูครับ